สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูดวงเรื่องสุขภาพกันนะคะ ว่าในเดือนกรกฎาคมปี 67 ของทุกคนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ถอดไพ่ก่อน โอเค จะมีไพ่3ใบให้เลือกนะคะ ก็คือ 1 2 3 ให้เลือกไพ่ที่รู้สึกว่าเราชอบที่สุดนะ สามารถหยุด stop ได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกได้ High Priestess นะคะ สุขภาพสุขภาพ ให้เราถ้าสมมติว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยให้ระวังในเรื่องของเกี่ยวกับมดลูกนะมดลูกอาจจะแบบไม่ดีอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าผู้ชายก็ให้ระวังเรื่องระบบพวกเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมี เขาเรียกว่าเสื่อมได้มีเกณฑ์ว่าจะเสื่อมลงได้ แต่ว่าถามว่าจะฟิตปังได้ไหมแก้ปัญหาได้ไหมไพ่บอกว่า ให้เน้นเรื่องของการผ่อนคลายเนาะผ่อนคลายอาจจะเป็นแบบว่าการทำกิจกรรมหรือว่าออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะพอช่วยได้บ้างนะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการเดินเหินเนาะการเดินเหินการเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีแบบเคล็ดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะก็ให้ระวังด้วยนะคะในเดือนนี้นะ คนที่เลือกได้ไพ่ นี้ได้คนที่เลือกไพ่ใบนี้ได้ High Priestess นะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรนะ ไพ่บอกว่าให้ระวังในเรื่องของระบบประสาทเกี่ยวกับเรื่องของปวดหัวสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีการเพลียอ่อนล้าได้หรือว่าการคิดเยอะคิดมากอย่างเงี้ยค่ะก็ส่งผลทำให้อาชีพการงานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จอย่างที่ควรนะคะแล้วก็ระวังมีอีกไหม บางคนอาจจะไม่ได้เป็นอะไรนะในเดือนนี้เพราะว่าโดยรวมจริงๆแล้วอะคนที่ได้ไพ่สำรับนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ว่าให้ระวังเรื่องความเครียดของตัวเองอาจจะแบบคิดมากคิดเยอะไปเองทั้งๆที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเกณฑ์ว่าจะเป็นอย่างนี้อยู่นะคะคนที่เลือกไพ่ใบสุดท้ายได้อะไร ได้10ดาบ10ดาบใช่มาดูกันนะว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้าง ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อใช่กล้ามเนื้ออาจจะมีการออกกำลังกายผิดท่าหรือว่าอาจจะแบบนอนเคล็ดนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อทุกส่วนนะทุกส่วนของร่างกายนะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการออกกำลังกายที่ค่อนข้างหนักเกินไปหรือว่าการใช้แรงที่แบบ ใช้แรงที่มันหนักเกินไปจากก่อนหน้านี้ที่เราไม่เคยใช้เลยจู่ๆก็มาใช้แรงหนักอย่างเงี้ยก็ให้ระวังด้วยก็ดีนะอันนี้ก็ให้ระวังเรื่องการเป็นหวัดได้ด้วยนะการเป็นหวัดการเป็นโควิดหรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับว่าทางเดินหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ระวังสักหน่อยก็ดีแล้วก็ในช่วงนี้ให้ดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบเลือดหรือว่าระบบน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้สุขภาพเราอาจจะแย่ลงได้นะคะในเดือนนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะสำหรับเดือนนี้นะบางคนก็อาจจะสบายดีแต่ว่าบางคนอาจจะแบบไม่ได้สบายดีอะไรขนาดนั้นอาจจะมีป่วยออดๆแอดๆบ้างนะยังไงก็สังเกตร่างกายตัวเองให้ดีๆหรือว่ารักษาตัวเองให้ดีๆนะคะก่อนที่จะเป็นอะไรรุนแรงเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ